Bangkok Thailand ได้เวลาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงอีกแล้วพี่น้อง มังคุด mangosteen มา มา ตัด เพื่อความบันเทิง เนาะ คนไทยเราก็ติตัดแบบนี้ จริงๆบ่ตัดดอกพี่น้อง บิงับ บิงับเลย Beautiful, beautiful. Look. ปกติเราก็ไม่ใช้มีดหรอกเนาะพี่น้อง เราหยิบบีบเอา บีบเอาแบบนี้ นี่ที่เราได้กิน กินแบบนี้ การกินของเรา เราก็จะกินแบบนี้ เอากินเลยก็ได้ จริงๆอะปากเรางับเลยก็ได้ แต่ว่าเราจะกินกับช้อนให้ดูนะ มังคุดเนี่ยปาริดาชอบที่สุดเลยนะ Queen of Fruit นะ โลละ 30 กว่าบาทนะ อันนี้มีกี่เม็ดเนี่ย มันจะมีอันนี้อยู่แล้วเนาะ อ้าว <laughs> โอ้ล่ะล่ะ ดูลูกนี้ดิ มันต้องใช้แรงนะ <laughs> ใช้มีดเถอะ <laughs> เนี่ย ขาวโบ๊ะ ขาวโบ๊ะ <laughs> ขาวโบ๊ะ ขาวโบ๊ะ ปีไหนผลไม้ถูก คนกินก็จะดีใจ <laughs> แต่ชาวสวนก็จะ โอ้ย ไม่ได้กำไรนะคะ ความสุข อยู่เพื่อกิน <laughs> น่ารักเนาะ น่ารักแล้วก็อร่อยด้วย โอ้ มันได้ไหมนี่ ได้ไหม แกะยากแต่ก็สวย ไม่ยากหรอก อันนี้มันถ่ายคลิปเฉยๆหรอก ถ้าไม่ถ่ายคลิปนะ พุบพับ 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 แป๊บเดียว ง่ายสุดๆเลย อยากเอามาให้ดูว่าเมืองไทยใหญ่อุดมดินดีสมเป็นนาสวน มันมีทุกอย่างที่เราปรารถนาสุดจะปรารถนาจริงๆนะ โดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ย มีทุกสิ่งทุกอย่างผลไม้นอกฤดูกาลอาหารจากทุกภาคอาหารจากทุกประเทศจากทั่วทุกมุมโลก ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้ก็บ่เสียดอกกินคือเก่าหั่นล่ะ ลาไปก่อนเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมจ้า หันมาทานผลไม้กันนะคะ โดยเฉพาะตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย สิ่งแรกที่ควรจะทานก็คือผลไม้นะ แล้วก็กาแฟดำอย่าทำเข้มข้นมากทำให้มันเจือจางนะ จะได้ไม่เป็นกรดไหลย้อนเนาะอันนี้ฟังหมอมาด้วยนี่ หมอบอกว่าไม่มีหมอท่านใดห้ามทานผลไม้แต่ทานให้เหมาะสมนะ โดยเฉพาะเป็นอาหารอย่างแรกที่จะเข้าลงกระเพาะเรา เออน่ะเด้มีสวน <laughs> แต่ปริดากินเกินทุกอย่างค่ะ ขอบคุณหลายๆเจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.